เย้ ทุกคนทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ บี ที เอส สนามกีฬานะคะอ่าวันนี้มีงานที่สวนหลวงนะคะ เป็นอ่าตลาดเท market นะคะ วันนี้จะมาดูว่าน้องๆคณะนิเทศศาสตร์เนี่ยเขาขายอะไรกันบ้าง เราจะมาอุดหนุนน้องเขากันนะคะ ตอนนี้เราก็เดินไปนะคะ ด้วยบรรยากาศที่ตื่นเต้นพอสมควรนะคะ บอกเลยว่าวิวตอนนี้สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนกล้องไปให้ดูนะคะ ทุกคนเห็นไหมจักรยานขี่บนทางเท้างงมากประเทศกรุงเทพงงเพราะวันนี้เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะจะใกล้ถึงเตเรื่องวันแล้ว และถ้าเราไปถึงงานแล้วเราจะเจอร้านใครก่อนติดตามชมกันได้เลยนะ คนตรงนี้เหมือนไฟผับมากเลยนะคะ เราควรใส่ sound เพลงให้ด้วยค่ะตุ้ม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 อ๋อ มีความเป็นเทคมากๆเลยนะคะที่ไม่ใช่ตัวอักษรนะคะ เลิศเวอร์นี่เรากำลังเดินไปที่สวนหลวงนะคะแล้วทำไมไม่ขึ้นมอไซค์เอ่ยงงไม่มีเศษค่ะ ไม่มีตังค่ะ สวัสดีคนตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าเท market ซีซั่นสามแล้วนะคะคนเยอะมากแล้วก็ ข้ามถนนไม่ได้เลยเพราะรถขับกันอย่างเหี้ยมากนะคะ ก็ใครที่จะมาก็ระวังตัวด้วยนะคะร้อนมากเพราะเดินมาหาทำจริงอีดอกหิวข้าวมากตอนนี้ค่ะ จะไป หาน้องๆก่อนมาหาอะไรกินกันค่ะ น้องที่เราจะไปหานี่เป็นน้องที่แบบว่าอยู่ภาคฟิล์มเนาะเราจบภาคฟิล์มมานะคะ ก็อยากจะไปอุดหนุนสักหน่อยว่าแบบเอ้ย เขารวมตัวกันขายเสื้อผ้าราคาถูกนะคะแต่น่าจะเป็นเสื้อผ้ามือสองมือสามมือสี่มือห้ามือหกมือที่สิบ อะไรสักอย่างนี้นะคะ คนเยอะมาก ก็เธอ ร้านอยู่ไหนไม่ตอบ ดี เอ็ม ฉัน
หาย หาถ่ายอะไรไม่เห็นเลยอีดอก
ไปไหนกันทราบว่าแบบเทซีซั่นสามนี้มีคู่แข่งนิเทศที่มาขายกันเยอะเลย
เยอะมาก เยอะจริง ๆ
แล้ววันวันนี้แบบเน้นเน้นขายหรือว่าเน้นแต่งตัว
เราเน้นแต่งตัวอยู่แล้วทั้งสามซีซั่นไม่เคยเน้นขายอยู่แล้วค่ะ
อีนะ
เน้นโชว์กี
วันนี้มาในแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบมิดชิด
ขายาวแขนยาวอยู่แล้ว
มิดชิดเฮ้ยคนคนคนนี้
ไฮ โอ้ยเน่ามากหน้าตา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทำอะไรกันนะ
เสือก
เฮ้ยตื่นเต้นนะ
อุ้ยนี่ vlog คนดังหรือเปล่า
ตื่นเต้นได้เจอได้เจอน้อง ตอนนี้เราก็แวะหาอะไรทานนะคะ หิวมากน้องบอกว่ามีแค่แบบต้นซอย ทุกคนเนื้อย่างน่าทานมาก นี่เราเขามีอย่างอื่นด้วยนะคะ มีแบบที่เป็นแบบ
เอาแค่ลงไปอย่างเดียว
นะคะ เขาเรียกว่าอะไรว่าสตู เดินไปโซนนิเทศนะคะทุกคน ของกินเยอะอยู่นะจริงไม่ได้แบบน้อยนิดอะไรเท่าไหร่ ร้านนี้คุ้นๆ
อ๋อ ตรงนี้เอง อ๋อ หาอยู่
สวัสดีครับน้อง
ดีครับผม
อันไหนของเราบ้างเสื้อผ้า มีไหม
มีคนลาวมี ไม่เยอะไม่เยอะเพิ่งมาวันแรก ตอนแรกพรุ่งนี้เปิดแล้วผมเอาของมาแซมแซมขายด้วยเฉย
อ๋อเมื่อวานคือยังไม่ได้มา
มาแต่ว่าไม่ได้เอาของมาขายมานั่งช่วยมันเฉย
อ๋อ ร้านเด็กนิเทศนะคะ อยู่ อยู่ตรงนี้นะคะ
นี่แถบนี้เทศหมดเลยเนี่ย
เออ สวัสดีค่ะ ไดมอนด์ ไหนร้านเราอยู่ไหน
ไม่เคยเจอกันเลยตรงนี้ค่ะ
ร้านเราอยู่ไหน
ไปทัวร์ได้
นี่ ทัวร์อะไรอ่ะ
ทัวร์กีหนูเนี่ยเหรอ
เอาเลยเริ่ม
Yes
ทัวร์กีค่ะแพนลงค่ะ
ทัวร์กีค่ะ
เออ
ทัวร์กีค่ะ
เนี่ย <laughs> ขายได้ยังวันนี้
ขายได้ ขายดีเลยแหละ
ผลิตชุดลาเท็กซ์มาเร็วอยากเห็นใส่
หอ
แบบใส่กาวลาเท็กซ์ทำ เจอน้องคนนี้อีกแล้วนะคะ
อ๋อ
ค่ะน้องไม้
สวัสดี
ขายได้บ้างไหมของเราที่เป็นที่เป็นชุดเรา
ขายได้แล้วประมาณ ประมาณหนึ่งร้อยบาท
ขายร้านเร็ว ลงพรุ่งนี้
ก็คือเสื้อร้านนี้ถูกมาก มีมีตั้งแต่แบบห้าบาทสิบบาทถึงหกร้อยบาท ก็ต้องมาดูเอาเองว่าตัวไหนเท่าไหร่
อืม อันนี้เท่าไหร่ที่ใส่อยู่
อันนี้ อันนี้ อันนี้อันนี้ร้อยยี่สิบเอง
อ๋อ
สวยมาก เป็นงานถักเลย
เงินจะเอาไปทำอะไร
เอาไปทำ thesis เรียนจบครับ ฝากด้วย
อ๋อพอเหรอ
ขายอะไรได้ก็ขายเนาะ
นี่เราเจอเจ้าของร้านอีกคนหนึ่งแล้วนะคะอีกคน
สวัสดีครับ
เฮ้อุ๊ยหน้าม้าตัดเองทั้งคู่เลย
มาดูของ <laughs> อุ้ยแก๊งหน้าม้า
นี่ขายของได้สองร้อยบาท ซื้อรองเท้าไปเจ็ดร้อยบาทค่ะ
นี่ เดินมาซื้อหมดเลย
มึงเหมือนระวังชนเขา
แอปแอปหาคู่
เออ หลงฤดูหลงฤดูสุด คนขั้วโลกเหนืออยู่ตรงนี้นี่เอง อ่างไหนของอ่าง
อันไหนหรอ นี่สิ ช่วงนี้แฮร์รี่พอตเตอร์กำลังมา มาได้นะ
ฮัฟเฟิลพับ
ใช
เอ่ อ อันนี้ของอ่างนะคะ อย่าซื้อนะคะ เงินเข้าอ่างนะคะ
หาเงินทำหนังอยู่ฮะ ช่วยซื้อหน่อยนะครับผม
ขาย กูขายสุดๆแล้วนะ
อุ๊ยถ่ายอยู่เหรอคะ
อ่า
มาเชิญได้นะคะร้านเราน่ารักมากๆเลย
เกลียดเกลียดชุดมันมันเนี้ย เหมือนผู้คุมวิญญาณอะ เออ อันไหนของเราไหนของเรา
ของเราทางโน้นค่ะเสื้อที่ดูไม่มีคนจะใส่
วิ สิบบาทมาอันนี้
เราจะหนี
เพลงสมมติเพลง
เฮ้ยทำไมวันนี้แต่งตัวมาคู่กันเลยอ่ะ
ไปดีกว่า ค่ะสำหรับวันนี้ก็
พูดดังๆ
ขอพักความสนุกไว้เท่านี้ก่อนนะใครอยากสนุกอีกก็มานะคะ งานมีอีกสองวันวันที่ยี่สิบเก้ากับสามสิบเสาร์อาทิตย์นี้ซึ่งไม่รู้ตัดทันหรือเปล่า แต่ภาวนาให้ตัดทันเพราะว่าร้านเราไม่มีลูกค้าเลย
ช่องด้วย shotbyly
ฝากช่องด้วยค่ะ shotbyly ค่ะ
เออฝาก ไอ จี ตัวเองสิผลผลงาน
ฝากไอ จี นะคะ ไม่มีผลงานเลยค่ะ ไอ จี ก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ อย่าไปดูเลย แต่ว่าฝากไว้ก็ได้อะตรงนี้
bye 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 สิ
บ๊ายบาย
bye bye ทุกคนตอนนี้ก็กำลังเดินกลับ ไปที่ เอ็ม อาร์ ที แล้วกำลังกลับบ้านแล้วก็ ฝาก vlog ของเมลลี่ไว้ด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งกิ๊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 งให้ด้วยนะ บ๊ายบาย โอเคฝากร้านน้องน้องภาพฟิล์มด้วยนะคะ บ๊ายบาย